สวัสดีค่ะ ดิฉันปานหทัยเสรีรักษ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดแพร่นะคะ เป็นคนแพร่ค่ะ วันนี้จะมาขอแนะนำผลิตภัณฑ์อาหาร HEAVEN CUISINE ที่ได้รับการพัฒนาจากโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ OTOP ให้เป็นสินค้าระดับ PREMIUM ประเภทอาหารสู่สากลของจังหวัดแพร่ ตอนนี้เรามีสินค้าในโครงการที่พร้อมจำหน่ายกว่า สองร้อยห้าสิบ เมนู มีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะ และที่ประทับใจก็คืออาหารแช่แข็งที่ผลิตโดยเทคโนโลยีแช่แข็งอย่างรวดเร็วโดยใช้ไนโตรเจนเหลว ซึ่งจะคงความสดใหม่ของอาหารอยู่ได้ตลอด แล้วก็เป็นอาหารที่ยังไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น ก็คงจะตอบโจทย์ของคนในยุคนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาอาหารที่มีทั้งความอร่อย ความสะอาด และก็ความปลอดภัย ก็คงจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ เร็วๆนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนท่านมาอุดหนุน สินค้าจากผู้ประกอบการชาวแพร่ เราจะเปิดตลาดจำหน่ายสินค้าด้วยกันถึง สาม แห่งด้วยกันนะคะ ในวันที่ เก้า กันยายนที่กาดสามวัยจังหวัดแพร่ วันที่ สิบ กันยายนที่ MIX จตุจักรกรุงเทพ วันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ บิ๊กซีพระรามสี่ กรุงเทพ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม มีอาหารราคาพิเศษพิเศษรออยู่นะคะ สามารถติดตามได้จาก Facebook OTOP จังหวัดแพร่ และ Facebook HEAVEN CUISINE นะคะ ขอบคุณค่ะ